และแล้วก็ถึงวันที่มารับรถนะฮะ ใช้เวลาการทำความสะอาดภายนอกภายในแบบละเอียดถี่ยิบเนี่ย ถึง 2 อาทิตย์เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ 3000G Detailing นะครับ Car Detailing <laughs> คือร้านเนี่ยอยู่แถวๆถนน กระปะพฤกษ์ใช่ไหม น่าจะใช่แหละนะฮะ ค่อนข้างไกลจากพวกเราพอสมควรแล้วก็อีกหลายๆคนด้วยนะครับ แต่บรรดารถซิ่งทั้งหลายแหล่เนี่ย จะต้องมาที่นี่เพราะว่างานดีนะฮะ ตอนนี้ก็ อ๋อรถผมอยู่ข้างใน อันนี้ก็คือแม่สาวรอปัด เปิดงานด้วยฮะ โอ้ เฮ้ยตื่นเต้นขนลุกเลยเนี่ย
เฮ้ย เขายังไม่เห็น
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
มาเลยเอา
เฮ้ย ขนลุก ขนลุก
ไอ้ใคร
รถใหม่ปะเนี่ย
รถหายป้ายแดง
โอ้ยเหมือนรถใหม่ เหมือนตอนซื้อมาใหม่ๆเลย โอ้โห ดูซะก่อน
เป็นไง ดูพี่
สุดยอด
ดูภายในก่อนพี่จีโร่
สุดยอด
พี่ดูภายในก่อน
ผมไม่ได้เห็นรถ เฮ้ยหาเรื่องเหรอ โอ
ไฟเห้รอเฮ้ย
ล็อกสิวันหลังอ่ะไฟอ่ะ
โอ้โหดูภายใน
คนละคันเลยอะ
ลาหายไปหมดแล้วนะฮะตอนนี้
สปอร์สเปอร์พี่หายหมด
โอ้โห สุดยอดเลย นี่ฮะ
เป็นไงพี่
ดู ข้างหลัง
ภายใน
โอ้ยภายในกริป
สีแม่งแบบว่า จากแดงขุ่นๆมันเป็นแดง
โอ้ยดูผม เอ้ยนี่ ขับมาตั้งนานนี่เพิ่งรู้ว่าผมตัวเองแบบพิรุธแท้ ยังอยู่เพราะว่าตอนนั้นมองไม่เห็นเลย
ผมแท้ฮอนด้าแท้นะพี่
ตอนมาเหมือนมันไม่ใช่สีนี้เลย
ใช่ไหมมันจะเป็นแบบ
พี่นี่
ตอนนั้นสีอะไรนะ
พี่ลองจับพรมพื้นด้านล่างก่อน
โอ้ยนี่งานละเอียดยันผมด้านล่าง
ภายในเห็นในเจ้ากองบอกว่างานหินสุดแล้วอะ
เป็นไงฮะ
เพราะว่าทั้งพวกแบบลาพวกอะไรพวกเนี้ยคือดูดเห็นบอกมันจะมีเครื่องดูดพรมดูดเบาะใช่ป่ะปกติเขาจะดูดมาเป็นดำๆอะ
อ่า เออ
ไอ้กองบอกอันนี้ดูดมาเป็นน้ำเหลืองอะ <laughs> พี่เคยมีอะไรเป็นในนี้ป่ะเนี่ย
คือว่าดูดออกมาว่ามันเป็นเมือกๆเหลืองๆแล้วก็เป็นแบบว่าเหมือนขี้โคลนที่ผมให้พี่ดูรูปมันเป็นแบบขี้โคลนแบบดำเป็นน้ำตาลแล้วแบบเป็นเหมือนดินอะ
เพราะ
อืม
เอาง่ายๆเหมือนดินอะ
คือมัน เอาง่ายๆเรื่องความทำความสะอาดนี่คือเกิน12ปีไม่ได้ทำ
ก็แต่ภายในอ่ะยังโอเคเลยนะ
แล้วคอนโซลตรงนี้คือเป็นสีเหลืองเลยตอนแรก
ใช่โอ้โหนี่ เหนื่อยไหมถามจริง เพราะเห็น
เหนื่อยไหม
ลงมือทำเองด้วยบ้างบางส่วนใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
มีท้อไหม
ขัดก็มีแบบขัดด้วย <laughs> ไม่ท้อแต่แบบว่าเมื่อไหร่มันจะหมดสักที คือแบบว่าปกติคือดูดสองรอบมันก็เยอะสุดของ
อ่า
อืม
ผมแล้วนะ อันนี้คือแบบว่าห้ารอบเลยผมพื้นนะห้ารอบครับ
อันนี้กี่รอบ ห้ารอบผมเฉพาะผมนะ
ใช่เฉพาะผม
โอ้โห
เบาะประมาณสามรอบครับ
เขาบอกดูใหม่ไปเลยเนาะ
เพราะว่าอย่างที่ใช้ฟอกก็คือใช้ steam iron ฟอกแล้วก็ใช้คู่กับน้ำยานาโนเล็กพี่
อ่า อือหื
ก็คือเนื้อมันก็เป็นเนื้อเดิมนะแล้วก็กลิ่นภายในก็ยังเป็นกลิ่นเดิมอยู่
อ
เหมือนพอเราทำความสะอาดไปมันกลายเป็นว่าเนื้อเดิมกลับมาปะอย่างเบาะก็
ใช่เนื้อเดิมกลับมาพี่
สีก็เหมือนกลับมาไอ้พรมเนี่ยสีคือกลับมาเดิมเลย
อือหือ
ใช่
เนี่ยดูแผงข้างดูแบบ
พวกนี้มันก็กลับมานิ่มนิ่มเหมือนเดิมเลยครับเนี่ยพวกนี้ฟูเหมือนเดิม
อืมฟูด้วย ใช่ฟูด้วย
แล้วก็เนื้อไม่เสีย แต่ก็มีแบบตรงนั้นหน่อยเหมือนน้ำมันหก
อือหือ เออ
เหลืองๆอันนั้น
อุ้ยแค่นี้ก็โอเคนะครับแค่นี้ก็แบบไม่คุ้นเท้าแล้วเพราะว่าแบบ
พี่จำห้องเครื่องตัวเองได้ไหม
เออเออยังไม่ได้ดูห้องเครื่องเลยว่ะ
พี่ดูสี ตอนแรกอะคืออันเนี้ยสีของพี่อะคือมันก็เรียกว่าไปในระดับหนึ่งแล้วนะนี่โห เย็ดเก้
โอ้โหเงายันสาย
เออ
โอ้ย ขนลุกกันเลยทีเดียว
นี่ห้องเครื่องดำๆแบบนี้เราใช้ Lazy Rabbit นะเนี่ย
ไอกระต่ายป่วยอะ
ใช่เราใช้
ไม่มีอะไรที่จะพูดมากนอกจากขอบคุณครับ
โอ้ยดูดิ
กระต่ายป่วยลงเครื่องเนี่ย
ไก่ไม่ป่วย
เป็นไง เหมือนคนละคันนะ
เหมือนคนละคันเลย โอ้เดี๋ยวเขาเก็บรายละเอียดไอ้ภายในเขาเรียกไงผนังห้องเครื่องด้วย
นี่พี่ดู เนี่ยดูดิดูใต้ดิ
โอ้โหดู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 
พวกตรงนี้ก็ล้างหมดเลยพี่ข้างล่างข้างในตรงนี้ตรงเกียร์ข้างล่างตอนแรกดำปิดปีเลยนี่ผมล้างหมดเลยครับ
ล้างหมด
งานชุบชีวิตรถเลยนะจากที่จอดมาแบบโหเคลอะแบบสุดๆอะแล้ว
อืม
มาให้มันเป็นแบบอย่างนี้ได้นี่แบบน่าขับเลยนะ
ใช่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 
เออนี่ขนาดแบบเขาเรียกว่าสีเราก็คือตามสภาพเลยนะมันปูดตรงไหนเราก็ยังแบบยังปูดตรงนั้นอยู่อ่ะ
อืม
แต่มิติ
เออ
เรื่องมิติภาพสะท้อนตอนแรกมันจะไม่ได้คมขนาดนี้อันนี้ก็คือคมเหมือนแบบว่าเหมือนเรามอง
อ่าใช่ใช่
ภาพสะท้อนเกือบ 100%
อันนี้คือสีเดิมสีเดิมรถตั้งแต่ยุคนั้นเลยนะ
แล้วก็ตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปตรงนี้เป็นพลาสติกแล้วมันก็ดูดกับผ้าคลุมรถมันก็เลยเป็นแบบว่าเป็นแบบนี้ใช่
อ๋อด่างๆหน่อย แต่แต่ด่างแต่ว่าเงานะลื่นเลย
ได้ไหม
ถ้าล้ออยากให้เนี้ยบจริงๆอันนี้ต้องไปเป็นพวกร้านนี่ ร้านทำแม็ก
อ่า
ร้านพวกร้านทำแม็กเขาจะเหมือนเขาจะชุบอะไรพวกนี้ให้ใหม่
ชุบใหม่ชุบโคมใหม่ใช่ไหมอืม
บิวให้ใหม่ อันนี้ก็คือแบบได้ที่สุดของการ detailing แล้วแต่ถ้าเราไปเหมือนไปรีบิวใหม่อ่ะเขาชุบใหม่ขัดใหม่อ่ะมันจะสวยขึ้นมาเลยใครที่ทำพวกร้านล้อแม็กก็นะครับเข้าความหาพี่จีโร่ได้
ก็สวยเลย
นะ
เอ๊
ปิดซะแรง คือได้เข้ามานั่งอีกครั้งหนึ่งแบบไม่มีเชื้อรานะครับ เราก็รู้สึกแบบปลอดภัยด้วยเนาะ กลิ่นนี้แบบแทบไม่มีอะไรเลยอะคือมันใหม่หมดแล้วคือเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งคือพรมเนี่ย ตอนแรกไม่รู้เลยว่าเป็นพรมของ Prelude แท้ แต่พอเขาทำความสะอาดแล้วเนี่ย ถึงได้เห็นโลโก้ชัดเจนว่าเป็นพรมตั้งแต่ ตอนที่มันออกมาใหม่ ๆ เลย ยังสภาพดีอยู่ด้วยนะ เรียกได้ว่ารถคันนี้นี่เหมือนเป็น time capsule เนาะอย่างที่หลาย ๆ คนเห็นไปในคลิปก่อนหน้านะฮะ โดยเฉพาะ ตาแบงค์มันเป็น FC <laughs> ลายบัว ยังมีอยู่ตั้งแต่ยุคนู้น สมัยนั้นเขาฮิตกัน ไม่รู้แล้วตาแบงค์
ขัดให้สะอาดเลย
ใช่ใช่ คือตอนนี้ปลอดภัยครับ ขับได้นั่งได้โดยไม่ต้องใส่ชุดแบบกันกัมมันตภาพรังสีแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ลองขับเลยนะ แบบจริง ๆ จัง ๆ ว่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ตั้งแต่ออกมาจากอู่ P49 เนาะ
อืม
ก็เดี๋ยววันนี้ เสร็จจากตรงนี้เราก็จะไปติดท่อไอเสียกัน
อืม
นะครับ ก็ ไม่รู้ท่อจะเป็นยังไงเหมือนกัน
อืม
เสียงจะเป็นยังไงก็ต้องรอลุ้นเนี่ยแหละ คลิปนี้แหละ
ผม พี่จีโร่ไม่ได้เลือกผมเลือกให้อีก
<laughs> ตาแบงค์เลือกให้ด้วย ไม่รู้จะลั่นหรือเปล่านะฮะ
มีอีกอย่างไงฟิล์มเสื่อมแล้ว
ใช่ใช่ใช่ฟิล์มมันเริ่มเสื่อมเป็นริ้วเป็นรอยเนาะก็ตามสภาพตามปีนะครับ
<laughs> รู้นะว่าคืออะไร
ท่อนี้กริบเลยอ่ะดูดิ แค่ล้างเฉยๆยังไม่ได้พ่นกันสนิมอะไรใดๆ
ใช่ยังครับยังครับ
ก็ถือว่าโอเคแล้วแค่นี้แหละ
อันนี้ยกอาชีพธรรมดาแต่ถ้าแบบว่าจะเอาฟื้นฟูเต็มระบบเลยก็มีแบบล้างขจัดคราบสนิมก่อนแล้วก็ถอดล้อถอดอะไรต่างๆลงทั้งหมดเลย
อ๋อ
แล้วก็พ่นสีรองพื้นพ่นกันสนิม แต่ก่อนพ่นผมลงน้ำยากัดสนิมให้เรียบร้อยเลย
อ๋อ โอ้โหเยี่ยมครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
สุดยอด ไปละจบจากที่นี่ครับ นี่คือที่ที่2นะครับ ที่แรก P49 ทำให้รถสตาร์ทติด ที่ที่2คือ ทำความสะอาดรถทั้งข้างนอกข้างในยันห้องเครื่องใต้เครื่องหมดทุกอย่าง ต่อไปเราจะไป ท่อใหม่ครับ นี่อันนี้คือน้ำหอม
ใช่
ทำน้ำหอมด้วย อ๋อขอบคุณครับ
หลอกขายพี่จีโร่
แผ่นเท่าไหร่ฮะ
แผ่นละ100 ค่ะ
แผ่นละ 100นะครับ เห็นเมื่อกี้ในรถคันนี้นะกลิ่นหอมมากเลย ห้อยแล้ว รถเราจะหอมแล้วนะ
นี่
ตาแบงค์อาสาจะขับขึ้นให้ฮะ เติมฝันในวัยเด็กของตาแบงค์ครับ Prelude ดูสิว่าตาแบงค์จะว่ายังไงบ้างกับการขับครั้งนี้ช่วงสั้นๆขึ้นรถสไลด์ แต่ผมว่าเครื่องน่าจะยังไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่ามันเสียงเครื่องมันยังนิ่งนิ่งอยู่นะครับ ดึงหน้าด้วยตาแบงค์ดึงหน้าด้วยขับ Prelude แล้วดึงหน้า นั่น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 
แต่นี้น่าขับขึ้นเยอะเลย
ตอนนี้ ใช่ไหม
นี่กลิ่น
เคยขับไหม Prelude
Prelude ยังเคยคิดอยากเล่นอยู่รุ่นนี้เพราะว่า มันถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่แบบเป็น coupe ที่น่าเล่น
อ่า
ใน Honda นะนอกจาก Integra ก็มีตัวเนี้ย ใช่ที่เป็นน่าเล่น แล้วก็ ด้วยความเป็นสองประตูอะยังไงมันก็สวย
อืม
ใช่ไหมก็ แต่ก็เราเพิ่งจะได้มาเริ่มศึกษาอะไรกับเพราะคันนี้ผมไม่ค่อยได้แตะคือรู้ว่ามันน่าเล่นนะแต่ว่าพวกอะไรก็เพิ่งมาเริ่มดูประมาณเนี้ย
<laughs> อ๋อ ก็รถพี่เลย
ใช่
โอ้โห
นี่ถือแบบว่าพอเราแค่ ขุดมันออกมาแล้วก็ทำให้มันสตาร์ทติดวิ่งได้แล้วแบบบิวให้มันสวยแบบแค่นี้โดยที่เราไม่ได้ อยู่ท่าเดิมเอาง่ายเราไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยมันออกมาขนาดนี้ได้ผมว่าโอเคเลยนะ อันนี้เราไม่ได้เจ้าของเรายังรู้สึกว่าแม่ง น่าขับขึ้นเยอะเลยแล้วพี่เป็นเจ้าของแบบโหรถ10 กว่าปีเนาะแล้วมันเหมือนแบบรถที่ถูกสตาร์ฟเอาไว้อะ
ใช่
feel เหมือนแบบ โดนยุคน้ำแข็งแบบอยู่ดีแบบพายุหิมะมาแล้วสตาร์ฟแช่แข็งไว้อะแล้วเราก็มาละลายน้ำแข็งออกมาแล้วมันมีชีวิตตอนเนี้ย
เออพี่ก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันเพราะว่าแบบ
มันจะเป็น feel นั้นอะ
เห็นมาตั้งแต่เด็กๆพี่ชายเอามาแต่ง body kit ใส่อะไรพวกนี้คือตั้งแต่พี่อยู่มต้นเลยอ่ะ
ใช่ก็เลยแบบไม่อยากให้ไปทำอะไรมากแค่ให้มันออกมาทุกอย่างมันดูสวยอย่างล้อก็ถ้าเราทำเต็มที่ก็คือทำให้มัน กลับมาเงาให้มันกลับมามีชีวิตอะไรแกสีเสือที่มันแตกมันพองเดี๋ยวอีกหน่อยก็เก็บสีอะไรก็ว่ากันไปแต่คืออยากให้มันคงใน part เดิมอะไรแบบเดิมๆอะไรประมาณเนี้ยฟิล์มสักหน่อยอะไรแค่นั้นก็น่าผมว่าน่าจะโอเคแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
แค่นี้ก็คือแบบจบแล้วก็ภายในอ่ะพอทำความสะอาดมายังใหม่อยู่เลยนะ จริงยังใหม่อยู่เลยอ่ะขึ้นไปขับนี่คนละคันมีนี่อย่างดิอะไรนะไอ้ตรงพวงมาลัยอ่ะ ไอ้น่าจะเป็นแต่ปะ
ตรงไหน
ไอ้นั่นหายเดี๋ยวค่อยไปหาเก็บ
อ๋อปุ่มแต่ปุ่มบีบแต่มันหายเออกระเด็นกระเด็น
ปุ่ม มันไม่รู้มันกระเด็นไปไหนถ้าใครมีก็สะกิดหน่อยแค่ปุ่มอย่างเดียว ที่เหลือยังอยู่ในสภาพนี้ยังไม่แตกเลยนะไอ้พวงมาลัยอ่ะยังสภาพดีอยู่เลยอ่ะเอาจริงยางอ่ะ
อ่า ใช่ใช่
ปีเก่าก็จริงแต่ว่าเพราะด้วยความไม่ได้ใช้เลยก็ยังใหม่อยู่แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวยางอ่ะเราได้แล้วเหลือแค่หาเวลา ไปใส่เดียวแล้วคันนี้สุดท้ายเดี๋ยวไป
อ่ะ
Honda Face ใช่ไหมก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคันเลยที่ตรงธีมของงาน เพราะว่าธีมงานในปีนี้คือ Y2K
อ่า
แล้วเขาก็มีรถแจกที่แต่งเป็น feel Y2K
อ่า
แต่อันนั้นคือบิวมาเพื่อให้เป็นตรงธีมใช่ไหมแต่คันนี้คือทุกอย่างอ่ะเป็นของแต่งจากยุค Y2K
ยุคนั้นเลย
แล้ววันนี้เดี๋ยวคันนี้ไปจอดที่บูธก็ กลับมาเรียกว่า ทุกคนได้เห็นคันนี้คันจริงด้วยในงาน ก็ถือว่าโอเคนะ happy ที่กลับมาไทยรอบนี้
ขับรถดีๆเด้อ
ครับพี่จีโร่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ก้องแห่ง 3,000G
ครับ
Car Detailing ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับพี่วิโรจน์ครับ
ครับผมงานดีงานดี
ขอบคุณครับ
ถนนอะไรนะกาลปะพฤกษ์
กาลาพฤกษ์พี่
ใช่ไหม
ต้นทางกาลาพฤกษ์เลยครับกับรถแยกกันวันแมน
อ๋อ
อยู่ก่อนถึงคอนโดเมโทรปาร์คครับ
อ่า
ครับ
มากันได้
มากันได้ครับตาม Google Map ได้เลยล้างรถ 3G ขึ้นเลยครับ
อ่าโอเค เราก็ต้อง
นี่
คนนี้
นี่เอคนสวยเขาเรียกเอคนสวยแล้ว
เอรอบตัดนะครับ <laughs> หันหนีเลย
แบงค์เลย พี่แบงค์เลย น้องสวยไหมฝากน้องหน่อย
ไม่
ฝากร้านเอ้ยฝากน้องไม่ใช่ฝากร้าน
ร้านน่ะดีทำดีทุกอย่างดียกเว้นเจ้าของร้าน
อ่า
นั่งเป็นเสียเลยนะโอ้โห
ชอบรถชอบร้านแต่ไม่ชอบเจ้าของร้าน เหมือนหนูเลย หนูก็ชอบช่องสตรีทแต่หนูไม่ชอบพี่แบงค์ ไปค่ะ
พบกันได้ไงไว้พวกนี้ สวัสดีครับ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 
เดี๋ยวรอเลยค่ะ
สวัสดีครับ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 
นี่ครับ
นี่น้องก๊อต
ชื่ออะไรครับ น้องก๊อตนะครับ
ครับพี่
เป็นเจ้าของอู่ใช่ไหมครับ
ร้านพี่
ร้าน
ร้าน
เรียกเป็นร้านเนาะ
เป็นร้านแล้วกันนะพี่
ร้านทำท่ออย่างเดียวป่ะครับ
ทำถ้อยเสียครับครับพี่
ทำอย่างอื่นไหมฮะ
ทำอย่างอื่นไหมครับทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับการ modify แล้ว racing ครับพี่
อืมอันนี้เขาเรียกแถวๆนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
ธัญญะคลองสองครับพี่
ธัญญาคลองสอง
ครับ
ชื่อร้านอะไรเอ่ย
ร้านจีไปเอ็กซัสครับ
จีไป
ครับ
นี่ฮะกำลังทำท่อผมอยู่เลย นี่อันนี้คือท่อใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่ท่อใหม่ทั้งคันครับพี่
ปกติรับทำแบบพวกแบบ custom ด้วยป่ะฮะท่อ
รับครับ
อ๋อเนาะ
ครับทุกอย่างครับ
อู้แจ๋วอ่ะ โอ้
เพิ่งทำ R34 ทรง ARC ไปครับ
R34 คือทำได้หมดทุกรุ่น
ทำได้หมดครับได้ทุกรุ่นครับ
ขอให้ลูกค้าสั่งมาว่าจะเอาแนวไหน
ใช่ครับ
ตอนแรก น้องเขาส่งแบบมามันเป็นท่อกลมๆรูเดียวนะครับแต่ผมอยากได้แบบ2รูแบบนี้โอสกู <laughs> เขาก็จัดการให้โห
เดี๋ยวเราดูพี่มันเป็นเทคโนโลยีแบบว่าก็นานแล้วล่ะพี่แต่มันเป็นเทคโนโลยีที่เป็นเครื่องดัด CNC หรือ NC อะไรเงี้ยครับพี่
อ่าฮะ
มันจะแบบเชื่อมน้อย
มาเลยครับชมเลยครับ
ครับพี่ เนี่ยครับพี่โค้งตรงนี้ครับพี่ นวัตกรรมสมัยเนี้ยครับก็จะเป็นแบบว่าดัดเครื่อง
อ่า
โดยมีกระดูกงูดามตรงกลางแต่สมัยก่อนเราจะใช้การดัดทรายครับพี่
อ่า
แล้วก็ใช้ material เข้ามาช่วยครับพี่
ครับผม
ใช่ครับเนี่ยอย่างเงี้ยพี่อย่างเงี้ยแต่อย่างเงี้ยพอดีว่าที่ร้านตอนนี้ไม่ได้ขึ้นโม2 นิ้วครึ่งไว้
ครับ
ก็จะใช้ที่เป็นของรุ่นอื่นมาผสมกัน ให้โค้งมันได้ตำแหน่งมันได้
อ่า อ่า
ใช่ครับพี่เนี่ยก็จะมีรอยเชื่อมบ้าง อย่างเงี้ยครับพี่
นี่ต้องบอกว่าเป็นงานภายในไม่กี่ชั่วโมงนะ คือไม่ได้เตรียมไว้ก่อนเลยใช่ไหม
ถ้าไม่ได้เตรียมพี่เตรียมแต่ปลายท่อประกอบปลายท่อไว้
เออ
แล้วก็ประกอบผักกลาง2ลูกไว้
อืม
ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงนิดๆ2 ชั่วโมงครับพี่
ฝีมือคนไทยครับ ชั่วโมงนิดๆเกือบ2ชั่วโมงทำทั้ง system เลยยกเว้น header
ใช่ใช่ใช่
แค่นั้นเองแต่ว่าคือยาวทั้ง system นี้คือเป็นงานวันนี้ที่ทาง shop เขา คิดไปคิดมา ทำไปเลยดีกว่าทั้ง system เนาะเพราะของเก่ามันอั้นเหลือเกิน
ใช่ ใช่ทำไปเลย มันอั้นด้วยแล้วก็เป็นสนิมด้วยเป็นเหล็กด้วยเราใช้งานสมัยใหม่ที่เป็นสแตนเลส
อ่า อ่า อันนี้เป็นสแตนเลสทั้งดุ้นเลย
ใช่ครับใช่ครับพี่
โห
แต่ก็มันไม่ได้ full แบบว่าเป๊ะขนาดนี้มันยังมีรอยเชื่อมบ้างแต่ช่วงแบบช่วงไหนที่เรามีโค้งองศาที่ใกล้กับพวก
อ่าอ่า
EG EK แล้วก็พวกแจ๊สอะไรพวกนี้มันก็จะมีองศาประมาณนี้ก็จะมาใช้ด้วยกัน
อื มอ๋อใช้ด้วยกันได้อยู่
ได้ครับพี่เนี่ยเราก็จะมาหาองศาเอาพี่มันก็จะไม่ได้เมน100% ขนาดนั้นแต่ก็คือองศามันพอได้กันเราก็
อ่าฮะ อือฮึ
มาประยุกต์ใช้กันครับพี่
ก็งาน custom นะได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดมากแล้วแล้วเป็นงานแบบ ไม่ได้เตรียมการมาก่อนด้วยอ่ะ เพราะตอนแรกเราคุยกันไว้เราก็แค่ท่อแค่ตรงตัว muffler กับไอ้ muffler ตรงนี้นี่เนาะเป็นไงตาแบงค์
สวยเลยพอลองดูจากมุมข้างล่างรถกลายเป็นดูใหม่ไปเลย
ใช่ไหม
<laughs> แบบเป็นอีกคันไปเลยอ่ะ
แต่ว่าอาจจะเร่งดีขึ้น
ใช่เพราะ
ไม่อาจอะนะมันต้องดีขึ้นอยู่แล้ว
ต้องดีขึ้นเลยแหละเพราะว่าอันนี้มันเป็นแบบทุกอย่างงานเชื่อมอ่ะมันก็ตั้งแต่สมัยยุคก่อนอ่ะ
สมัย 90 เลยครับ
เป็นเชื่อมเหล็กอ่ะมันยังไม่สวยแล้วก็อย่างเหมือนเมื่อกี้ก๊อตบอกอันนี้มันเป็นท่อของเกียวโต้
อ่า
มันเลยมันเงียบ แต่ว่ามันอั้น มันทำให้วิ่งไม่ออกแล้วเนี่ยพักกลางมี3ลูก
อืม
<laughs> คือมันได้เงียบไงแต่มันทำให้ยิ่งอั้นเข้าไปใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ก็วิ่งไม่ค่อยดี
มันก็จะวิ่งไม่ค่อยดีแต่
คราวนี้เร็วปี๊ดเร็วปี๊ดเลย
อันเนี้ยก๊อตใส่พักกลางเพิ่มไปอีกลูกนึงเพราะตอนแรกใส่ไปแค่ลูกเดียวใช่ไหม
อ่า
ก๊อตมองว่าดังไปนิดนึงเดี๋ยวมาลองฟังเสียง
อ๋อ
ขอนิดนึงครับพี่
ครับ
ขออนุญาตปรับ skirt นิดนึงครับพี่
สตาร์ทเหรอ นิดนึงใช่ไหม
ใช่มันชิดไปเพราะเราปลายเราใหญ่แล้วเราไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นพี่
อ๋อ
ใช่เราจะพยายามให้มันอยู่ตรงกลางของรู
อ๋อนิดนึงได้
skirt ที่สุด
ได้
แล้วแบ่งช่องให้เท่ากันครับพี่
อืม โอเคเลยครับ
ท่อแม่งสวยดีว่ะ
ไง
ท่อสวยดีอะ
ชอบท่อคู่ท่อคู่
ระวังเหยียบ ตำแหน่งดีด้วย ตอนแรกมันห้อยเยอะไปหน่อย
ใช่ อันนี้กำลังตัด ได้นะ ค่อยโอเคหน่อย
ค่อยวัยรุ่นหน่อย
โอเคเลย เป็นเสียงที่กำลังแบบโอเคครับ ไม่ดังเกินไป แล้วก็ไม่เงียบเหมือนตัวที่แล้วด้วยนะฮะ ของเดิมตั้งแต่ 90 เลยนะท่อนั้นนะ ถึงเวลาเปลี่ยน นิดนึงนะครับ แต่ part ส่วนใหญ่แล้วทั้งหมดที่เห็นก็ยังคง ถูกสตาร์ฟไว้ตั้งแต่ยุค 90 จนมาโผล่ 2023 จะ 2024 แล้ว นี่แหละ เจอกัน Honda Face เสียงโอเคเลย คือเสียงมันก็เป็นทรงเดิมแต่ว่าทุ้มและกังวานมากขึ้น คือ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะเร้าใจมากขึ้นในการขับขี่ <laughs> ของเดิมเงียบไป สุดยอด G ไป
นี่ถูกนะพ่อเอ๊ะต้องเจิมหน่อย อันไหนกลางวะเนี่ย
นี่พี่ปัดน้ำฝนนี่พี่โทษนะครับ เฮ้ยฉีดน้ำฝนพี่
นี่แล้วได้แล้ว ไม่เบี้ยวไม่ใช่ของแท้
เบี้ยววะเนี่ย
ไม่เบี้ยว
ดูท่อซะก่อน งานดีมากเลยอ่ะ พอดีเป๊ะ แม่ รถโดนสตาร์ฟอ่ะ แล้วมาโผล่ยุคเนี้ย ขอบคุณ G ไป Exhaust อีกทีเลยครับ งานดีมากครับ ชอบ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 จริง ตอนนี้เรากลับมาถึงนี่ฮะ รังของ Street Metal เจอน้ำส้มกับน้ำขาว <laughs> ไอ้คันนั้นมีชื่อหรือยังอ่ะ นมข้นเหรอ เดี๋ยวจะลองขับเล่นเนี่ยใกล้ๆในซอยไปเซเว่น
ไปลองดู
เสียวมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่หรอ
คนตัวสูงอย่างเงี้ยนะ
อะไรวะเนี่ย
คนตัวยาวอย่างเงี้ย ต้องเลื่อนเบาะ <laughs> ต้องเลื่อนเบาะยาวดูลำบากนะ
ไม่กล้าเหยียบพรมเลยเพราะว่าพรมเขาขัดมาจนแบบ เห็นลายอ่ะ <laughs> จำได้ว่าตอนแรกไม่รู้เลยว่าลายอะไร
สตาร์ชึ่ง
เปิดกระจกก่อนไม่มีแอร์
เออว่าลืมมันไม่มีแอร์
ใช่คันนี้ไม่มีแอร์เดี๋ยวขอเปิดกระจกเปิดซันรูฟยัง work อยู่เนาะ
work อยู่
ไหนวะ
จริงไปเติมน้ำมันสักหน่อยก็ยังดีนะเนี่ย สัก500
เออเดี๋ยวไปเติมน้ำมันดีกว่า เออขับไปเติมน้ำมันดีกว่า โอ้โหคัด ใช้เวลาตั้งนานไหมเนี่ยถ้าจะตั้งอะ
ไม่รู้
ขับยากจัง
เดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชินขี่ไปก่อน ได้
เกียร์สองอะไรวะเนี่ย แต่เสียงเครื่องยังเพราะอยู่เลยนะหมายถึงแบบ
เออ
บวกท่อใหม่เสียงเครื่องมันยังไม่สะดุดไม่อะไร
เออยังได้อยู่แต่ไม่ชินคลัตช์เฉยๆไหม
เออไม่ชินคลัตช์ ดีใจมากครับดีใจที่ได้กลับมาขับอีกนะฮะเสียงเพราะกว่าเดิมแต่แค่ยังไม่ชินคลัตช์ แบบไม่ชินเลยนะฮะ คงต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจมันอีกสักพักหนึ่ง แต่โช้ค น่าจะมีปัญหาแล้วโช้คหลัง
น้ำมันน่าจะไปหมด
<laughs> กระแทกนิดเดียวดังตึ้งเลยนะ นี่ถ้าขับมาเร็วๆนี่คือสะเทือนอ่ะ
เอาแล้วเขาแซวเหรอ
ใช่ใช่ เขาบอกว่า ทำคลิปปลอดไปนะพี่ผมติดตามดูอยู่ น้องๆน่ารักอ่ะน้องๆแคชเชียร์ที่เซเว่น
ผู้หญิง
ผู้ชาย
อ๋อ
เฮ้ยเบลไม่ได้แล้ว เฮ้ย
เป็นเหมือนซินเบียผมอีกแล้ว
ติดทำไงวะเนี่ย แล้วเราก็ชิน seat belt ซะด้วย
เป็นเหมือนซินเบียผมอีกแล้ว มันต้องไม่ต้องรื้อเหมือนต้องรื้อข้างในแกะข้างในมานี่
เบลไม่ได้
ขับกลับก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เติมแก๊สโซฮอล์95เดี๋ยวจะลองเติมสัก500ว่ามันอาจจะขึ้นมาครึ่งถังก็ได้มั้ง ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราตั้งทอนกัน500ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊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 งให้กับช่องพี่จีโร่ด้วยนะคะ วันนี้ยังไงก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ